ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับแพรแล้วนะคะ ที่ช่อง Only Half ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพรก็จะมาสอนให้ทุกคนนะคะ เล่นเพลงเรื่องเมื่อคืนของ Soybad นะคะ ก็เพลงนี้เนี่ยง่ายๆนะคะ แพรได้ทำการเปลี่ยนคอร์ดนะคะ ให้แบบจับง่ายขึ้นกว่าเดิม แต่ก็มีคอร์ดทาบโผล่มาคอร์ดหนึ่งนะคะ โอเค งั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคสำหรับเพลงนี้นะคะ ก็ถ้าใครจะเล่นคีย์เดียวกับแพรนะคะ ให้หนีบ capo ไปไว้ที่ fret สี่นะคะ ส่วนถ้าใครจะเล่นคีย์ปกติ อันนี้แพรไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ให้หนีบ capo ไปไว้ที่ fret ไหนนะคะ ก็น่าจะ fret ประมาณนี้เลย เพราะว่าแพรลบลงสองคีย์แล้วก็อันเดิมให้ turn down ไปอีกลบหนึ่งคีย์สามารถเล่นคอร์ดวนได้ทั้งเพลงเลยนะคะ พร้อมกับตีคอร์ดแบบนี้ได้ทั้งเพลงเหมือนกันนะคะทุกคนดังนั้นเนี่ยมันไม่ยากเลยนะคะสำหรับเพลงนี้เนาะโอเคงั้นเราไปเริ่มสอนวิธีการดึงตบเลยดีกว่าค่ะทุกคนสำหรับวิธีการดึงตบเพลงนี้นะคะ แพรจะดึงแบบนี้เนาะก็จะประมาณนี้ Baby เรื่องเมื่อคืนก็แค่วันในฉันเธอบอกเธอไม่หมายอะไรก็ได้คล้ายแฟน วิธีการดึงตบแบบนี้นะคะทุกคนมันก็จะเล่นประมาณนี้ก็คือ ดึง ตบ ดึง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  อ่ะถามว่ามีดึงสายไหนบ้างนะคะ ก็จะมีดึงสายเบสนะคะ คือสายสีเขียวที่ขึ้นให้อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วก็มีสามสีชมพูสามสายล่างนะคะ นั่นแหละ ก็จะดึงกันทั้งหมดสี่สายด้วยกันนะคะ ทุกดึงเลยเนาะ ก็จะประมาณนี้ ลองเล่นไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปช้าๆเนาะ มันก็จะประมาณนี้ หนึ่ง สอง สาม ดึง ตบ ดึง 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 อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ งั้นเราลองไปเล่นพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เดี๋ยวแพรจะจะไปช้าๆนะ หนึ่ง สอง สาม Every เรื่องเมื่อคืนก็แค่วันไหนฉันเธอบอกเธอไม่หมายอะไรก็ได้คล้ายแฟน ไม่จำเป็นต้องรักเธออย่าหวั่นไหว ไม่จำเป็นต้องรักเธอแค่วันไหน Baby เรื่องเมื่อคืนก็แค่วันไหนฉันเธอบอกเธอไม่หมายอะไรก็ได้คล้ายแฟน ไม่จำเป็นต้องรักเธออย่าหวั่นไหว ไม่จำเป็นต้องรักเธอแค่วันไหน ประมาณนี้นะคะทุกคนก็ถ้าใครชอบเพลงนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะทุกคนก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード。
噂の Dreaming Girl 忘れないで。